ทุกคนวันนี้กูไปเจอของใหม่มาเว้ยที่ตลาดนัดหลังเขตหลักสี่ เป็นขนมปัง ยัดไส้ไส้ทะลัก มันชื่ออะไรนี่แหละขนมปังไส้ทะลักมั้ง กูก็เลยสั่งมาสองไส้ เป็นไส้ ช็อกโกแลตกับไส้สังขยาใบเตย เขาก็ห่อใส่กล่องมา แน่นๆอย่างนี้เลย กล่องเหมือนจะเล็กไปนะกูว่า แล้วก็นี่หน้าตามัน ไส้ช็อกโกแลตกับ สังขยาใบเตย ก็จะมาลองชิมที่ ไส้ช็อกโกแลตกันก่อน ดูสิว่า ข้างในมันจะมีไส้เยอะไหมหรือมันจะโปะมาแค่ข้างบนเฉยๆ สีสันน่ากิน คำแรกกัดไปโอ้โหมึง ข้างในยังมีวะ ยังลึกเลยคำที่สอง ก็ยังเจออยู่ ไส้เยอะมาก มึงจะเอากำไรมาจากไหนวะเนี่ยก้อนละ10 บาท ก็หมดไปหนึ่ง แล้วก็มาต่อกันที่ไส้สังขยา โอ้โห หวานหอมชื่นใจกูพูดเลย ที่เยาวราชอร่อยไหมไม่รู้แต่ที่เนี่ยกูว่าโอเค